สาวการ์ตูนงามๆอยู่ กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเมิดสู่ผู้สู่คน สบายดียามค่ำๆพี่น้อง สาวการ์ตูนกำลัง
สบายดีพี่น้อง
โอ้ แต่งตัวงามเลยมื้อนี้ ใส่ชุดนอนอีก ปิ้งไก่
<laughs> บ่ปิ้งหลายพี่น้อง ย่านกินบ่เบิด
ป่นกะปูพี่น้อง ใส่ข่าอ่อนพี่น้อง เพิ่นมัก
ป่นกะปูใส่
บ่าวผู้ไทไปขุดให้ได้สามโต กะปูก็อึดอยากเลยพี่น้องเอ้ย
จ่มอยากกินสามมื้อแล้ว เพิ่นไปขุดให้ได้สามโต มื้อละโตพี่น้อง คุ้มอยู่ดอก
มื้อละ
ไปหาให้ดีใจว่าซั่น
ป่นกะปูใส่ข่าอ่อนแซ่บเด้พี่น้องเอ้ย
ข่าอ่อนนะ บ่แม่นขาอ่อน
ข่าอ่อน ว่าเลยข่าอ่อน บ่แม่นขาอ่อน ป่นเฮาก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่น
ใส่เกลือแป้งนัว
ใส่เกลือแป้งนัวกิน เพิ่นบ่ใส่หัวหอมดอก ขะลำ
ใส่หมากพริกหอมกับข่านั่นเด้
ข่านี่หอมบ่
ข่าอ่อนหอม เราว่าเข้ากันกับอำลำ เข้ากันปานเต้เฮ็ดละโงกเลย
ทางนี้ก็ปิ้งไก่เนาะพี่น้อง
โอ้ย พอแล้ว มันสิเป็นจี่ได้นี่
เป็นจี่ได้เนาะ เดี๋ยวบ่าวผู้ไทสิกินเมนูหนึ่งอีกพี่น้อง
สองคนคนละเมนู
นี่พี่น้อง กำลังจะได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้อง
ใส่ อุ้ย
จะได้ใส่เกลือแป้งนัวซ้ำ กำลังสิปิ้ง กำลังสิปิ้งพี่น้อง ปิ้งเขียดพี่น้อง เมนูบ่าวผู้ไท สาวการ์ตูนกินบ่ได้เขียดนะ กินได้แต่กบ กบพัดบ่มีบาดนี้ กบพัดบ่มี ไปขุดกะอึดกะดอก
กะปูสามตัว
ยังบ่มีของบ่าวผู้ไทนะพี่น้องเอ้ย ยังบ่สุก ถ้าได้เฮ็ดอิหยังเลย ปิ้งเขียดก็ถ้าได้ปิ้ง ข้าวตูนเรียบร้อยเลย สุกแล้วของเพิ่นน่ะ
เพื่อกินเพื่อแล้ว เพื่อไปอยู่นำลูกเนาะพี่น้องเนาะ
ปรุงเรียบร้อยแล้วยัง
แซ่บ ปรุงเรียบร้อยแล้ว เอาลงแล้ว
ชิมเบิ่งได้บ่
ชิมแม่
ตัวๆ เลยพี่น้องเนาะ
แซ่บเลย
สีสันเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง กำลังปิ้งเขียดพี่น้อง อาหารของบ่าวผู้ไทพี่น้องนี่
แจ่วยังเจ้าเฮ้ย นี่จะหวยในลุ่มนะ
มีบ่
นั่นเด้อค่ะ จานมันไหวอยู่
กำลังได้ที่แล้วพี่น้อง ซองปิ้งกินคนเดียวพี่น้อง กินหลายได้กินอิหยังเอิ้นว่าพะโล้พี่น้องเอ้ย สาวการ์ตูนกินบ่ได้ ต้องขะลำไว้ก่อน ย้านผิดกรรมเนาะ เขียด คันกบน่ะกินได้พี่น้อง ปลาค่อก็กินได้ ปลาขาว กะปูกินได้นะพี่น้อง หอยก็กินได้อยู่ แต่เขียดกินบ่ได้ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ปิ้งเขียด ป่นกะปูของสาวการ์ตูน ปิ้งไก่ของสาวการ์ตูน ปิ้งเขียดของบ่าวผู้ไทคนเดียวนะพี่น้อง
กินนำกันบ่ได้ก็
แกงเห็ดนะพี่น้อง กะแจ่วหมากพริกดิบ กินไก่บ่ได้ก็กินนำกันนะพี่น้อง โพดโพ แซ่บนำกันนะพี่น้อง โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
จัดใหม่
เจ็ดใหม่เลย ครับ
เราก็สิลงจับมั้งจ้ะ
เปิดกล้องยังบ่สบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
หิวแห้งอะไรเนาะ
บ่ค่อยหิวปานใด
เฮ้ยจะกินอันนี้เราเนาะน้องเมายัง
รอบสองเนี่ย
โอ้ข้าวแบ่งกันอีก
แบ่งละ
สบายดีพี่น้องรอบสองนะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันนะพี่น้อง
น้องน้ำโศกรับเลยมันก็โศกกินข้าวโศก
กินข้าวแลงนำกันเด้อเอ้ย เอ้ยวานแล้วก็พี่แอลพี่มีบัด
พี่แอลป้าปัทมา
ปัทมากับพี่แคลรี่
เอ้ยแคลรี่
เอ้ยแคลรี่ กันทุกๆคนแหละ ลุงป้าอาหมดทุกผู้ทุกคนกินนำกันได้
เอฟซีทุกคนมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
ปิ้งเขียด เป็นหม้อใหญ่เนาะ ไปพูดบางคำนี่
กินนำกันบ่ได้ กินนำกันคือเก่าเนาะ
จักไงเนาะ คาร่ำคือบ่คาร่ำ
คาร่ำอาหาร ตอนนั่งกินนำกันกินคนเดียวซะก็ตุนกินบ่แซ่บ ต้องนั่งขากิน ขากินพร้อมเพิ่น ต้องมาย่างจ้ำตัว
ดองกะปู
อ่อง อ่องหรือดอง
ดอง บอกเขาบ่ฮู้คือกัน
ทั้งดองทั้งต้องจ้ำ ต้มน้ำดองให้อ่องกะปู
อ่องกะปูเนาะ
กินอ่องกะปูนี่ก็อิ่มพี่น้องเอ้ย
อันนี้แกง หลานสาวมาให้นี่
แกงเห็ด
แกงเห็ดนางฟ้า
เอฟซีสิว่าสาวการ์ตูนงัดยังไงยังเดียวเนาะ ซื้อจ่อย ตำกะปูใส่หัวข่า
ให้สาวการ์ตูนกินได้เด้ เขียดมีตัวใหญ่มันจะจวดนะ
รออีกเดี๋ยว
อดเอา 3 เดือนจะได้กิน
บ่ฮอดดอก
บ่
ให้แข็งแรง
เลี้ยงนำโชคบ่
แม่นบ่
ก็สิงเอา
บ่ เลี้ยงลูกกันสิแห้งกว่านั้น เพิ่นหลับ ข้าวไปเยี่ยมพ่อใหญ่มา หลับ
เพิ่นหลับก็เลยกินข้าวได้นะพี่น้อง ซั่นนะโว้ย กินคนเดียว กินก็แบ่งกันกิน ผู้หนึ่งกินแล้วผู้หนึ่งเฝ้า กับเพิ่นหายเพิ่นตื่น กินพร้อมกันบ่ได้พี่น้อง
ปูบ่าวไทยคนหนึ่งครับตัว
มันมี
แม่นเนาะ เอาแต่กบ เอาแต่เขียดเนาะ
นอกจากนั้น เราอยากได้ซ้ำเขียด พ่อจะเขียด มันนี่เนาะ มันนี่ แซ่บเลยเขียด
มันแล้วเขียดนั่น
ตัวนะพี่น้อง หมากหิน
ลูกบด
ลูกบด มันอยู่ในเขานะพี่น้อง น้ำคั่ว กินข้าวกำลังแซ่บ โอ้ มาแซ่บเลย
เศร้าไหม
บ่ทันอิ่มเนาะพี่น้อง
เออ บ่แซ่บ ถ้าตัวก็แซ่บตลอดอะ มาบี้ออกบี้ออก
เป็นไง
ยังไง
อืม
ยังไม่พอก๊อกก๊อกหลับ ไม่พอ
อืม
ไม่ว่าคนเปิดอันนั้นยังเปิดยังเปิด
เห็นวิชา
บ่ธรรมะ
เปิดธรรมะ
เปิดดินซ้ำหูอยู่
อืม ธรรมะ กินหมดนะ
ยังหมด
คนจะปูน
บ่เบิดข่อยก็บ่ถิ่มดอกคนกระปูว่ามันสิบูด ให้มันกินจักหามื้อเลยนะ
อืม
จังประหยัด
เราบอกไว้เนาะพี่น้อง
อ้าวหัวกดให้ได้สามโตนึงเนาะ ให้กิน
งานนี้ก็มีผักติ้วบ่ ยอดไหม แม่นบ่
เออ
มันมีบ่
นี่
เดี๋ยวมีแต่เดือนอิหยัง เดือนห้าเดือนห้าเนาะเดือนสี่เดือนห้าบ่
ยำนี่ก็มีชิ้นน้อยนึงแล้วไอ้ผักติ้ว
นั่นเดือนสี่เดือนห้าเลยเนาะ
ดอกยอดมันเด้
ไม่ปรุง จะหน่อยเก็บขาย
ไปสิขาย
แต่บ้านเขาขายนะ
บ้านใหม่เขาก็ขาย
โอ้ มันบ่แพงแต่เขาขาย
ก็ดีอยู่เนาะดู
โล10 บาท5 บาทเนี่ย
บ่
ก็เต็มโลแล้วน้อยเลยมันบอกเนาะ กระสอบหนึ่งแล้วก็หา
ก็เอาเลย
สี่สองสามโลนึง
เราที่หาคลิปอ่ะ เราก็เก็บไปสิ
อืม
แซ่บเลย อยากกินจังเงินอ่ะ
อืม
กินแต่แก้อยู่ไผ
เจอแต่ในช่วงแรกเป็นข้าวเย็นตอนเช้า
แม่นบ่
อืมมันเป็นแบบแค่แมนอลีโอ้โหข้าวเย็นกินฟ้าจะมีน้องแข้งกระดันนี่ข้าวเย็นตอนเช้า
ตอนนี้เจ้าก็ละแข็ง
อืม แล้วเรากินกับมันน่วงมันนั่นเนาะ มันคือมันยังไข่ที่มันอุ่นอยู่
อืม ไปโจ๊กไข่ของหันเนี่ย อืม ข้าวเย็นคอยจะรุ่นว่ะ
อืม
มันแกะมันอ่อนส่วนนะ
อืมแต่ว่ามันยังแต่ว่ามันอ่อนเถอะเขาบอกอุ้ย
อืม แล้วเหอะ
เรื่องไหนแห้งจ้ะ
นั่นเอาใส่นั่น
อืม
เอาเถอะน้อยแล้วก็เบิด อยู่สองคนกินคนละอย่างมันก็ลำบากเนาะ นั่งกินอยู่แจไผแจมันก็บ่แซ่บ
เดี๋ยวคือเก่า
ร้านใต้มาถ่วงไปนั่งก็นั่งกินข้าวหันหลังให้กันสร้างกัน
คาร่ำบ่
นั่งกินข้าวพร้อมกันนะคะอยู่คนละแจ
เรียนกับลายนี้ มันเจ้าเลย
ร้ายกับแม่มากินมื้ออื่นดิ บ่แม่นสิบูดแก้ว เห็นร้ายกินร้ายบ่
อืม อุ้ยแก้ว จะบ่เผ็ด
ไปก็ อยู่
นี่เนาะ
คือขี้มั้ย
คือขี้ไหม
ขี้กระปู
ดำๆนะ มันจะออกที่ดำๆเลย
อืม อืม ครับ ตักเอาเยอะเลย
พอ
ว่านะ
ไม่เขา
เย้นี่
บ่อิ่ม
อิ่มอ่ะ
อิ่มแล้ว
ต้องไปอิ่มไปนั่งหายอยู่คนเดียวยากเมียเจ้าของให้น้อยพอ
อิ่มแล้ว
ได้เห็นหน่อย แย่ไหม
แต่มื้อก็กิน
เดี๋ยวมันสุกแล้ว มันสุกตี
ตื่นบ่ อืม กินข้าวได้ลูกเด้อกินข้าวก่อน
เราไปลูกเป็นหูเรื่อง ตื่นอยู่
ตื่นเซื่อ
ตัวนี้แซ่บ
จะได้แซ่บ
ตัวนี้
ตัวใหม่ตัวเก่า
ตัวใหม่
ก็ยังตัวใหม่แซ่บไปเบิ่งเขาไปเบิ่ง เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถึกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นำพี่น้อง กดกระดิ่งให้นำกดติดตามนะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าสำบายดี